ครับ ตอนนี้ผมก็มาที่ศูนย์ยามาฮ่าพระราม 5 นะครับ เอารถมาดูแลนะครับ ก่อนที่จะออกทริปวันศุกร์นี้นะครับ ก็มาเจอนี่ครับ โอ้โห เจ้าลูกหล่อ คนใหม่นะครับ ลูกรักคนใหม่นะครับ ของยามาฮ่านะครับ R7 นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็คือพื้นฐานเดียวกับตัว MT 07 แล้วก็ XNR 700 นะครับ แต่ว่าก็มาปรับปรุงเป็น racing นะครับ เครื่องอาจจะตัวเดียวกันแต่ว่าเซ็ตข้างในใหม่ แล้วก็มี slipper clutch นะครับ แล้วก็ใส่ quick shifter ได้แต่ว่าเป็น quick shifter ขาเดียวนะครับ ขาขึ้น เพราะว่าคันเร่งยังไม่ใช่เป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ ตัวเฟรมนะครับ ตัวเดียวกัน แต่ว่า subframe เนี่ยคนละตัวนะครับ ทรงมันก็ sport replica มากนะครับ สุดยอด ผมว่าสีน้ำเงินสวยนะ แล้วก็ของเนี่ยที่ให้ก็จัดเต็มอยู่นะครับ ราคา 339,000 นี่นะฮะ เนี่ยถ้าดูก็คือมันคือตัวเดียวกัน body ตัวเดียวกันกับตัว MT 07 แล้วก็ XSR นะครับ แต่ว่าที่เด็ดนะครับ โอ้โห Upside Down นะครับ ของคายาบ้านะครับ แล้วก็ Radial Mount นะครับ 4 สูบนะครับ นี่ฮะ ตัวโช้คนี่ปรับได้ทุกอย่างนะครับ ทั้งความแข็งของสปริงและก็ความหนืดนะครับ ปรับได้หมดนะครับ แล้วปั๊มบนนี่ให้ Brembo นะครับ เห็นไหมฮะ ปั๊มบนนี่ให้ Brembo นะ เดี๋ยวผมจะลองขอน้องคร่อมดูนะครับว่าสัดส่วนเป็นยังไง ไฟหน้าก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ใส่ขอบ แต่ผมเนี่ยรอตัว MT-09 เข้ามาแล้วเดี๋ยวคิดว่าน่าจะได้เปลี่ยนรถปีนี้เนี่ยแหละ คิดว่าจะเปลี่ยนจากมาเปลี่ยนที่นี่จะลองมาใช้บริการที่ศูนย์พระราม 5 ดูเหมือนกันฮะ หลังจากคันที่แล้วเนี่ยเราซื้อที่เกษตรนวมินทร์นะครับ โหแต่มันหล่อมากฮะ มันหล่อจริงๆครับ คนอื่นเขารีวิวกันหมดแล้วแต่ว่าผมมาเห็นตัวจริงก็เลยลองถ่ายขึ้น YouTube ดูนะครับ ให้เพื่อนๆที่เป็นแฟนๆของช่องเรานะครับดูนะครับเนี่ยฮะ ก็ตรงเนี้ยตรงพักเท้าเนี่ยก็จริงๆไม่ต้องซื้อพักเท้าแต่งก็ได้นะ ตัวนี้ก็ถือว่าสูงแล้วเนี่ยถ้าติด Quick Shifter ก็ได้ขาขึ้นขาเดียว เพราะว่าสายคันเร่งนี่ก็ยังเป็นคันเร่งธรรมดาอยู่ ยังไม่ได้เป็นคันเร่งไฟฟ้า คือน่าขี่มากแต่ว่าด้วยสรีระของผมเนี่ยมันจะทำให้มันจะก้มไปอะฮะ สุดยอด เดี๋ยวผมจะลองขอน้องเขาคร่อมดูนะครับ